วันก่อนเลื่อนไปเจอคลิปนี้มา ไอเราก็เป็นคนขี้สงสัยก็เลยลองสั่งมาดู ตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่กำลังฮิตใน TikTok ตอนนี้เลย แถมค่าตัวน้องถูกและใช้งานดีเกินราคามาก แต่ก่อนกวาดบ้านทีนี้ฝุ่นคลุ้งไปหมด แล้วฝุ่นเล็กๆก็กวาดไม่ได้ด้วยนะ จนได้มาลองตัวนี้แหละทั้งฝุ่นเล็กฝุ่นใหญ่คือเก็บให้หมด แล้วตัวเครื่องดูดฝุ่นเขายังมีขนาดเล็กกระทัดรัดที่มาพร้อมกับแรงดูดถึง เจ็ดพัน พี เอ เจ้าฝุ่นที่อยู่ตามซอกตามมุมที่ทำความสะอาดไม่ถึง เขาดูดออกหมดแบบนี้เลย เพราะในกล่องกล่องหนึ่งเขาให้หัวดูดมาถึง สาม แบบด้วยกัน เลยสามารถเก็บฝุ่นได้ทุกซอกทุกมุม หลังจากดูดเสร็จมาดูกันว่าฝุ่นจะเยอะแค่ไหน ฝุ่นโคตรเยอะ แล้วเขายังแถมเจ้าตัวกรองฝุ่นตัวนี้มาให้ถึง สอง ตัวด้วยกัน สามารถนำไปล้างและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างนะครับวันก่อนเลื่อนไปเจอคลิปนี้มา ไอเราก็เป็นคนขี้สงสัยก็เลยลองสั่งมาดู ตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่กำลังฮิตใน TikTok ตอนนี้เลย แถมค่าตัวน้องถูกและใช้งานดีเกินราคามาก แต่ก่อนกวาดบ้านทีนี้ฝุ่นคลุ้งไปหมด แล้วฝุ่นเล็กๆก็กวาดไม่ได้ด้วยนะ จนได้มาลองตัวนี้แหละทั้งฝุ่นเล็กฝุ่นใหญ่คือเก็บให้หมด แล้วตัวเครื่องดูดฝุ่นเขายังมีขนาดเล็กกระทัดรัดที่มา